بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านพี่น้องผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่น้อง ในรายการเสียงสันตินะครับ ก็เป็นรายการที่ยังนำเสนอพี่น้องอยู่สื่อ สู่ความศรัทธาความเข้าใจตามหลักการของอิสลามนะครับแต่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดูหมิ่นเหยียดย่ำหรือว่าทับถมอันใดนะครับเพียงแต่ว่า ฟังแล้วก็คิดนะครับ สิ่งที่ไม่ถูกต้องก็แน่นอนก็จะต้องถูกติงอยู่เป็นของธรรมดานะครับและเมื่อท่านเข้าใจท่านยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ทำอยู่นั้นถูกต้องท่านจะแคร์อะไรครับ ก็สำหรับวิทยุก็ดีโทรทัศน์ก็ดีเวทีต่างๆก็ดีเหมือนสนามสินค้านะครับใครมีสินค้าดีก็นำสู่สนาม ก็ปล่อยให้ประชาชนเป็นผู้เลือกสรรหาซื้อเอามาครอบครองก็จะดีที่สุดเราก็ไม่ได้ไปบังคับ แต่ในแง่ของมุสลิมนั้นเราก็ดำเนินตามรูปแบบของอิสลามที่เป็นตัวบทกฎหมายนะครับของอิสลาม ในส่วนของมุสลิมนะครับเพราะถ้าไม่เป็นไปตามแบบฉบับของอิสลามก็เป็นมุสลิมที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองก็จะขาดผลานิสงส์ที่จะได้รับ ก็มีประเด็นหนึ่งนะครับมีพี่น้องของเราโทรมาพูดคุย มันเป็นประเด็นเก่าแก่นานมาแล้วนะครับ ประเด็นในเรื่องของอิหม่ามกับคอเตบโดยเฉพาะวันศุกร์วันอีด ท่านพี่น้องทราบไหมว่ามันคือยังไง ในกฎกติกาของกฎหมายอิสลามนั้นได้ ระบุเอาไว้ในบัญญัติว่าเป็นมัสยิดมีทะเบียนเนี่ย ก็มี ตราตั้งนะครับ ให้อิหม่ามให้ คอเตบให้บิลัน3คนนี้แล้วก็เมื่อได้รับ ตราตั้งแล้วก็จะพ้นจากการถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารนั่นเองตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นกรรมการของมัสยิดอีก10กว่าคน ไม่ทราบว่าเป็น12คนหรือยังไงนี่แหละ ก็ไม่มีปัญหาก็ถือปฏิบัติกันมาอย่างนั้น เมื่อถึงเวลาโดยเฉพาะ5เวลาบิลานก็จะไปทำการอาซานประกาศ เวลาแล้วก็บางมาตราก็บอกว่าบิลานมีหน้าที่ดูเดือนแจ้งข่าวเมื่อถึงเดือนด้วยซ้ำไป ต่อมา ผู้เป็นหน้าที่ คอเตบก็ขึ้นทำ หน้าที่แสดง การ คุตบะห์หรือ เทศนาปาฐกถาบนธรรมาสน์ จบแล้ว อิหม่ามก็นำละหมาดนั่นก็คือทั่วไปที่ถือปฏิบัติมีผู้มาเสนอว่าที่ทำนั้น มันไม่ถูกต้องตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ก็ต้องขอบคุณทาง ฝ่ายบ้านเมืองกฎหมายนะครับที่โอกาส ให้ถึง3ที่นั่ง อิหม่ามคอเตบบิลันก็เพราะว่า ถ้าอิหม่ามคนเดียวเนี่ย ถ้าอิหม่าม ไม่ว่างป่วยไม่สบายมีภารกิจ มัสยิดนั้นก็จะขาดอิหม่าม ก็ให้ คนที่สองขึ้นมาทำหน้าที่ได้ เมื่อทั้งสองท่านต้องเดินทางป่วยไม่มี ความ พร้อม ก็ให้คนที่สามคือบิลันเข้ามาทำหน้าที่ได้ทั้งสามคน ส่วน คนนำละหมาดคนอ่านคุตบะห์คนอาซานคนเดียวกันได้ไหมได้ครับ ผมเคยไปที่ มักกะห์นะครับ ก็ไปเห็นที่มัสยิดยาฟาลีก็ไม่เคยเห็นนะครับ เราก็มีอยู่วันหนึ่งในฤดูฮัจญ์ มุอัซซินที่นั่นเขาจะมีเป็นข้าราชการทางการเลยนะครับมุอัซซินก็มีเงินเดือนเฉพาะเขาก็จะมาอาซานตาม หน้าที่นะครับ ได้เวลามุอัซซินไม่มา ปรากฏว่าป่วย คนที่มาทำหน้าที่อิหม่ามอาซานเองเลยครับ แล้วก็กอมัดเองแล้วก็นำละหมาดสามอย่างในคนคนเดียวกันเลยโอ้โหเพิ่งจะเห็นก็นึกก็มันไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนี่เมื่อคนมีอุดรแล้ว ก็ให้คนที่ ทำหน้าที่คนอื่นทำแทนแต่นี่อิหม่ามก็ยืนอยู่ตรงนั้นก็อาซานแล้วก็ทำละหมาดนั่นก็ว่ากันไปทีนี้ที่คนโทรมาปรึกษาหรือคุยนั้น หมายถึงว่าบ้านเราในขณะนี้ มัสยิดอื่นๆเราไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ว่าในสายของมัสยิดที่แข็งยืนยันบอกว่าเราต้องตามสุนนะห์เราต้องตามแบบฉบับที่ท่านรอซูลได้นำมาใครที่ ตามรอซูลคนที่รักรอซูลก็ต้องตามรอซูลถ้ารักรอซูลตามรอซูลก็เข้าสวรรค์อยู่พร้อมกับรอซูลเป็นหะดีษอย่างนั้นนะครับมันอะตออานีฟะกอดอะฮับบะนีวะมันอะฮับบะนีกานะมะอีฟิลญันนะห์ แล้วก็แม้กระทั่งซอฮาบะห์ก็ทำอย่างนั้นมาตลอดก็คือ อิหม่ามกับคอเตบเนี่ย เมื่อทำการคุตบะห์แล้วก็ ทำการละหมาดต่อเลยในคนคนเดียวกัน ในคนคนเดียวกันนะครับ เป็นคอเตบด้วยเป็นอิหม่ามด้วย นี่ตามหลักสุนนะห์เลยถ้าไม่ทำอย่างนั้น จะไม่ถือว่า ตามสุนนะห์ ก็มีเรื่องตลกและครั้งหนึ่งมี บางที่อย่างกับเช่น ที่มัสยิดในสนามบินแห่งหนึ่งนะครับ ก็มีข่าวว่าใครไปอ่านนำ คุตบะห์นมาดนำ มีเงินแจกบางทีขับตันลงมาจากเครื่องบินมาเจอละหมาดวันศุกร์ก็มาละหมาด พบละหมาดก็แจก$100เลยก็ดีใจก็ไปเข้าคิวรอกันเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งอิหม่าม อ่านคุตบะห์แล้วก็ไม่นำละหมาดให้ อิหม่ามไปนำละหมาดอีกคนหนึ่งเขาไม่จ่าย ก็งงกันด้วยข้ออ้างที่ว่าคนนำคุตบะห์นั้นต้องนำละหมาดด้วยคอตีบว่าอิหม่ามถ้าไม่ใช่เขาบอกว่าไม่ดีไม่ถูกต้องตามสุนนะห์ เหตุผลก็ฟังขึ้นแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่ยุคของนบียุคของซอฮาบะห์ทำมาอย่างนั้นตลอดเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ้างว่าตามสุนนะห์ก็ควรจะให้มันถูกต้องนะครับ ตามสุนนะห์กันจริงๆจะได้ไม่ผิดเพี้ยนแล้วก็ คงจะเถียงลำบากยกเว้นว่าที่มันมีอุดรกันจริงๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วบางทีคนที่อ่านคุตบะห์ไปเป็นอิหมัมไม่ได้เพราะว่าอ่าน ไม่ค่อยจะดีในเรื่องของอัลกุรอานก็มีอยู่เหมือนกันบางทีที่เป็นอิหม่ามก็ อ่านคุตบะห์ไม่ได้อีกเหมือนกันก็มีอยู่บ้างเหมือนกันอันนั้นก็คงจะเป็นอุดรอย่างหนึ่งแล้วก็ถือตาม กฎตราตั้งที่ตั้งมาละมั้งก็วัลลอฮุอาลามุบิสซอวาบก็เป็นปัญหามาถามปรึกษาทีนี้ จะให้หมดประเด็นไปก็แก้ข้อสงสัยว่าถ้ามีความสามารถสมควรจะให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับอิหม่ามกับคอเตบคนคนเดียวกันจะผัดเวรกันทำก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ คนละศุกร์หรือถัดไปอะไรในทำนองนั้นแต่ผูกขาดเสียเลยทีเดียวว่าอ่านคุตบะห์ต้องคนนี้อ่านละหมาดต้องคนนี้นะครับอาจารย์ต้องคนนั้นเปลี่ยนไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เป็นถือตามกฎหมายแต่ว่าในหลักกฎหมายก็ไม่ได้ตราไว้ตายตัวนะครับควรจะเปิดช่องให้มันถูกแล้วก็ให้มันสะดวกให้มันตรงตามสุนนะห์เพื่ออะไรครับภาคผลและตรงตามหะดีษที่ว่ามันอะตออานีฟะกอดอะฮับบะนีวะมันอะฮับบะนีกานะมะอีฟิลญันนะห์ ส่วนในเรื่องป่วยในเรื่องแทนกันก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องปกติวิสัยควรจะเป็นอย่างนั้น นะครับ แล้วก็ในฮารอมในที่ไหนก็ตามที่เป็นที่หลักใหญ่ๆที่เป็นแบบอย่างที่ดีก็เป็นอย่างนั้นกันมาตลอดใครที่อ่านคุตบะห์ก็จะนำละหมาดอันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะนะครับเป็นข้อเสนอแนะให้ได้คิดเดี๋ยวจะมองข้ามแล้วก็ภาคผลที่จะได้รับบารักัตมันจะขาดหายไปโดยปริยายโดยคาดไม่ถึงนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งวัลฮัมดุลิลละห์ที่เราจะต้องคิดนะครับก็ผู้รู้ทั้งหลายมีทั้งสติมีทั้งปัญญามีทั้งหลักฐานมีทั้งแบบอย่างให้ดูก็ ดูให้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเราก็จะต้องตัสลีมก็คือยอมจำนนต่อหลักฐานยอมจำนนต่อหลักการนะครับแต่อย่าไปเถียงแบบข้างๆคูๆหรือเลี่ยงบาลีมันก็จะทำให้พลาดเป้าหมายเดี๋ยวจะเป็นเหมือนกับที่ได้ยกในหะดีษว่ากุรอานฮุจญะตุลลักเอาอะลัยก หะดีษก็เหมือนกันฮุจญะตุลลักเอาอะลัยก อีกเหมือนกันนะครับพี่น้องครับเรื่องราวถ้าเราทำตามหน้าที่คือมุสลิมนะครับ เป็นผู้ที่มุตตะบิอูนไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ต้องตามทั้งหมดตามหลักการของอิสลามนะครับอย่าไปตาม ความรู้สึก ตามความรู้สึกนี่ยังไงก็จะรวบแล้วก็รวมกันลำบากถึงบางครั้งบางที่นี่เพียง อีดไม่ตรงกันนี่ถึงกับต้องแยกสุเหร่า โดยไม่ได้วิเคราะห์เจาะลึกว่ามันเป็นมาอย่างไรแล้วก็มีจำกัดหรือไม่จำกัดไม่ได้วิเคราะห์เจาะลึกกันตรงนั้นกันเสียทีเดียวนะเพียงแต่ว่าเอาความรู้สึกไอ้นี่ไม่ตามก็จะต้องหมดสิทธิ์ไอ้นี่ไม่ตามก็ไม่ใช่พวกแต่ไม่ได้ดูไม่ได้รู้ว่าไอ้ตรงที่มันต่างกันนั้นมันเนื่องจากอะไรมีข้อผ่อนผันไหมมีการอนุมัติอารมณ์อร่วยไว้หรือไม่นะครับก็คิดให้ดีนะครับเพราะว่ามันสมองมีมาเพื่อคิด ความรู้มีมาเพื่อแก้ไขความไม่รู้เป็นยาที่แก้ความไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับด้วยกับรู้แต่ที่น่าประหลาดก็คือมัน โง่หรือว่าไม่รู้ทั้งที่รับความรู้ตรงนี้แหละครับมันจะลำบากก็จะเป็นประเด็นที่เป็นเรื่องโลกแตกแล้วก็ชุมชนแตกสังคมแตกอีกต่างหากนะครับทั้งที่ก็มีกุรอานอยู่เล่มเดียวกันมีรอซูลท่านเดียวกันมีกิบลัตเดียวกันอิสลามศาสนาเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับก็ต้องคิดให้ลึกแล้วล่ะครับพี่น้อง คิดให้ลึกกับสิ่งที่เราได้เปรียบคือที่เรานับและที่เราถืออยู่จากอัลกุรอาน จากซุนนะห์ จากแนวทางของสลัฟอัสซอและห์ที่มีอยู่นะครับพี่น้องครับ ไม่มีอะไรที่จะมาขีดกั้นในระหว่าง ความสมัครสมานสามัคคีนอกจากทิฏฐิ นอกจาก ความอะไรครับ ชาตินิยมจนเกินไปนะครับ ชาตินิยมนี้ไม่ได้นะครับจะเกิดความไม่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นต้องตามอย่างเดียวครับถ้าเป็นมุสลิมตามอิสลามครับ แล้วตามอิสลามที่ยืนอยู่บนรากฐานที่มั่นคงถูกต้องที่ถ่ายทอดมาด้วยนะครับนักกอลไม่ใช่อากอล นักกอลก็คือถ่ายทอดนักกอลก็คือเอาความคิดเข้ามาแทรกน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้น่าจะอย่างนู้นอย่างกับในยุคของนบี ยังมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งอย่างกับท่านอาลี บินอบีตอลิบมาเสนอแม้ถ้าศาสนาเป็นเรื่อง ของสติปัญญาเข้ามาแทรก ด้านล่างของรองเท้าจะเหมาะสมที่จะต้องลูบหรือเช็ดมากกว่าด้านบนแต่เนื่องจากเรื่องของศาสนามันเป็นหลัก ในการ เช็ดรองเท้าก็ต้องเช็ดบนหลังรองเท้าไม่ใช่เช็ดใต้รองเท้าตามบัญญัตินั่นเองนั่นแหละครับก็เป็นรูปอย่างที่ดีถ้าเอาความรู้สึกมาเป็นที่ตั้ง ก็ยังยากที่จะไปในลู่หรือทางเดียวกันเพราะฉะนั้นปรับซะหน่อยครับปรับให้มันสมานฉันท์ให้มันสมดุลนะครับ สิ่งใดที่สมควรจะขยับขยายนะก็ดูนะครับด้วยสติแล้วก็ปัญญาที่มีอยู่ ชั้น แนวหน้านะครับวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนในวันนี้ก็สมควรกับเวลานะครับก็คงต้องจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้ก็ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม